dtac Accelerate โครงการสนับสนุนสตาร์ทอัพไทย สวัสดีค่ะ มาพบกับ IT 24 ชั่วโมง และเทคโนโลยีใกล้ตัวกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นวันพ่ออีกด้วย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระราชดำรัสคำสอนมากมาย ให้เราได้นำมาปฏิบัติตามค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มี application ที่รวบรวมพระราชดำรัสที่สำคัญบางช่วงบางตอน ให้เราได้มาอ่าน และสามารถนำไปแชร์ได้ง่ายขึ้นผ่านทางสมาร์ทโฟนด้วยค่ะ application นี้มีชื่อว่าสุขพอที่พ่อสอนค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งบน iOS และก็ Android เป็น application ที่สำนักราชเลขาธิการ ร่วมกับสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์จัดทำขึ้นนะคะ โดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระราชดำรัส และพระบรมราโชวาทที่สำคัญมาเผยแพร่ค่ะ ภายในแอปสุขพอที่พ่อสอนนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพระราชดำรัส และพระบรมราโชวาทที่แบ่งออกเป็น 9 หมวดหมู่ อย่างเช่น การศึกษา รู้รักสามัคคี ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ประโยชน์ส่วนรวม ความพอเพียง ความสุขและความปรารถนาดีเป็นต้นค่ะ โดยยังสามารถเปิดชมพระบรมฉายาลักษณ์และภาพพระราชกรณียกิจ พร้อมกับเลือกมาประกอบกับข้อความพระราชดำรัส เพื่อบันทึกเป็นรูปภาพเก็บเอาไว้อ่าน หรือว่าจะแชร์ต่อไปยัง Facebook ได้อีกด้วยนะคะ นอกจากการนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติตามแล้ว ในวันพ่อนี้นะคะ เรายังสามารถร่วมลงนามถวายพระพรแบบออนไลน์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ ourking.in.th/rama9 ค่ะ ซึ่งภายในเว็บนี้นะคะ ก็จะให้เลือกภาพประกอบพร้อมข้อความถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดีกันได้แบบออนไลน์ค่ะ ในยุค digital economy แบบนี้นะคะ ก็นำไอทีมาใช้ได้ทุกโอกาสค่ะ และเนื่องในวันพ่อก็อย่าลืมทำความดีถวายในหลวง และทำความดีให้เป็นของขวัญกับคุณพ่อด้วยนะคะ ช่วงนี้ติดตามข่าวอื่นที่น่าสนใจกันค่ะ LINE ประกาศปิดตัว 15 เกมที่มีผู้ใช้น้อย หากใครซื้อไอเทมในเกมไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ สามารถขอเงินคืนได้ผ่านทางเว็บไซต์ refund.line.me ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 15 ธันวาคมนี้ นอรัสและ Google เปิดเว็บไซต์ติดตามการเดินทางของ Santa Claus ประจำปีนี้แล้ว Samsung เผย iCan Plus เวอร์ชันใหม่ ช่วยผู้พิการให้ใช้คอมพิวเตอร์เข้าเว็บทำงานเอกสารได้ด้วยการเคลื่อนไหวของดวงตา กรมการขนส่งทางบกเตรียมทำแอปแท็กซี่ถูกกฎหมายของไทย คุ้มครองผู้โดยสาร โดยให้เช็คอิน สแกน QR Code ด้วยสมาร์ทโฟน ระบบจะส่งรายงานไปยังกรมว่าขึ้นกับคนขับคนไหน มีปัญหาการใช้บริการหรือไม่ พร้อมระบบประเมินคนขับแท็กซี่สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์